เอาละครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการสอนโปรแกรม Illustrator นะครับ ใน part ที่ 4 กันแล้วนะครับ ใน part นี้เราจะมาสอนเรียงกันตามนี้เลยนะครับ กันลืมครับกันลืม อย่างแรกนะครับ Lock Selection นะครับ อย่างที่ 2 Pathfinder นะครับ อย่างที่ 3 คือ Align Object นะครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือ Lock Selection Lock Selection ทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในการวาด Object ขึ้นมาก่อน 1 Object นะครับ แล้วก็เอาอีกสักอันนึงเนาะสีเหลือง แดงเหลืองนะครับ Lock Selection เนี่ยจะทำงานโดยการที่เราต้องการที่จะเฮ้ยมี background นะครับ สมมุติเราให้สีแดงเป็น background นะครับ แล้วให้สีเหลืองเนี่ยเป็น Object ที่เราจะเอามาตกแต่งภายในโปสเตอร์โลโก้หรืออะไรก็ช่างนะครับ ที่เราจะทำใน Illustrator แล้วเราไม่ต้องการให้สีแดงเนี่ยขยับ อย่างเราเฮ้ยเราเลื่อนเลื่อนอยู่เฮ้ยตรงนี้ดีไหมตรงนั้นดีไหมแล้วเราพลาดไปโดนสีแดง แล้ว background เขยื้อน ซึ่งคงไม่สบอารมณ์แน่ๆนะครับในการทำงาน เพราะฉะนั้นเราจะทำการล็อกกันโดยการกด Ctrl เลข 2 นะครับ เห็นไหมครับ เราจะไม่สามารถจับ Object นี้ได้อีก เสร็จแล้วการ unlock ออกมาเนี่ย สามารถทำได้โดยการกด Ctrl Alternate เลข 2 ครับ เห็นไหมครับ เส้นกลับมาแล้ว ก็คือเราสามารถจับมันได้แล้วครับ ซึ่งอันนี้จะมีปัญหาในขณะที่คุณใช้ภาษาไทยนะครับ จะมีปัญหามากๆ เพราะว่ามันกดไม่ติดนะครับ ต้องใช้ภาษาอังกฤษเท่านั้น โอเค ต่อไปนะครับเอาละครับ หรือจะเอาสีแดงตัวนี้นะครับ เราดูด้านล่างก็ได้ครับ ตรง layer คล้ายๆ Photoshop เลยครับผม เราสามารถล็อกได้อีกแบบหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ โล่งๆนี่เลยครับ Toggle Lock นะครับ กดปั๊บมันล็อก เหมือนเมื่อกี้เลยครับ Ctrl เลข2เหมือนกันเลยนะครับ ปลดล็อกก็กดตรงนี้ แล้วก็สามารถเลือกได้แหละนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เลือกมันเป็นคีย์ลัดเนาะ โอเค แล้วแต่เราจะใช้นะครับ ในเรื่องต่อไปนะครับ เราจะมาสอนที่ Pathfinder นะครับ Pathfinder เนี่ยจะต้องใช้ Object 2 อันขึ้นไปในการทำงานนะครับ แล้วให้มันซ้อนกันอย่างเดี๋ยวผมเปิดหน้าต่างก่อนละกันนะครับ Pathfinder อยู่ตรงนี้นะครับ Pathfinder เนี่ยจะทำงานยังไง ก็ตามรูปนะครับ ด้านในตามรูปเลย เอา 2 อันนะครับ มาทับกันแบบนี้ รูปแรกก็จะเป็นเหมือน union นะครับ เหมือน union ปุ๊บ คณิตศาสตร์นึกออกปะครับ union ก็จะเป็นรวมกันเอาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเห็นไหมครับ มันเป็นชิ้นเดียวเลย เดี๋ยวผมจะลอง Ctrl Z กลับมานะครับ อ่ะ กลับมาให้มันเป็น 2 ชิ้นเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเป็นอันนี้เจาะทะลุครับ กดเข้าไป เห็นไหมครับ มันกินเนื้อเข้าไป เห็นไหมครับ เดี๋ยว Ctrl Z กลับมาครับ ต่อไปเอาตรงกลางครับ เห็นไหมครับ ย้อนกลับมาครับ ต่อไปเอาตรงกลางหายไปนะครับ เอาที่เหลือไม่เอาตรงกลาง เป็นการออกแบบลวดลายอะไรในการ create อีกมุมมองหนึ่งนะครับ เอาไปลองเล่นกันดูเนาะ ในเรื่องต่อไปก็จะเป็นการจัดหน้ากระดาษนะครับ ก็คือ align object นะครับ อย่างเช่นเรามี 2 object ตรงนี้ เดี๋ยวเอาไปตัวหนังสือแล้วกัน จะได้เห็นได้ชัดนะครับ เอาคำว่า part 4นะครับแล้วกัน แล้วก็สมมุติว่าตัวนี้เป็นโลโก้นะครับ ตัวนี้คือโลโก้ เราต้องการให้ 2 ตัวนี้มันอยู่ในระนาบเดียวกันในแกน x และแกน y นึกออกปะครับ แกน x คือแนวนอน แกน y แนวตั้งนะครับ ถ้าคนที่ไม่รู้คำสั่ง align เนี่ย ก็คืออยู่ใน Pathfinder นี่แหละนะครับ อยู่ตรงนี้ align เขาก็จะใช้แบบนี้ เราไปดูในส่วนของ text ตรงนี้นะครับ x อยู่ตรงไหน เรา Ctrl C ครับ Ctrl V ลงไปเลย นึกออกปะครับ เชี่ยเราตั้งไอ้สักเอาละครับ เรามาในส่วนของ align กันบ้างนะครับ มาใช้เป็น Object ของตัวหนังสือ 1 อันนะครับ text นะครับ แล้วก็ Object 1 ตัว เอาสมมุติว่าตัวนี้เป็นโลโก้แล้วกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ align คือฝั่งนี้นะครับ อยู่ใน Pathfinder นั่นแหละนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้คำสั่งตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้แบบเราเอา text เนี่ยคลิกไปที่ text นะครับ ดูที่ x กับ y นะครับ x แนวตั้ง y แนวนอนนะครับ ก็ไปที่ y ครับ copy วางเลยนะครับ มันก็จะมาอยู่ในแนวเดียวกัน เห็นไหมครับ อยู่ในแนวเดียวกัน ซึ่งจะทำให้การจัดหน้ากระดาษของคุณเนี่ยง่ายขึ้น หรือจะใช้อะไรที่ง่ายเข้าไปอีกนะครับ โดยการคลิกปุ่มนี้ เสร็จแล้วครับ นึกออกไหมมันเป็นตัวช่วยในการจัดหน้ากระดาษครับผม เราลองกดเล่นไป อันนี้ชิดขอบบน ชิดขอบล่างนะครับ ชิดขอบขวา ขอบซ้าย ตรงกลางชนกันอะไรประมาณนี้นะครับ ไปลองเล่นกันดู เอาละครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปที่ 4 นะครับ ขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีครับ